Center Stage Present ค่ายลูกแม่ไทรจิตใจงามครั้งที่ 16 ให้เสียงภาษาไทยโดย Special Team
เสื้อพร้อม เข็มขัดพร้อม ไทพร้อม พาสปอร์ตพร้อม ขวดน้ำพร้อม ใครๆก็เรียกผมว่าเจมส์จิ
สวัสดีครับน้องๆครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ค่าย ค่ายลูกแม่ไทรจิตใจงามครั้งที่ 16 ครับ ซึ่งวันนี้น้องๆจะได้ทำกิจกรรมต่างๆ อีกมาก และทำกิจกรรมต่างๆ อีกมากมายครับ
อุ๊ย ผู้ชายคนนี้รักจุงเบย
เฮ้ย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 เก่งใจเขาบ้างเปล่า
หืมโอ้เขินเบยเก็บดีกว่า
ใช่แล้วครับน้องๆครับขณะทำกิจกรรมนะครับ ห้ามแชท ห้ามโทร ห้ามคุย หรือเล่นอุปกรณ์สื่อสารนะครับ
ปัญญามาเอง
พาสปอร์ตอยู่ไหน
อยู่นี่
พาสปอร์ตอยู่ไหน
อยู่นี่
พาสปอร์ตเราอยู่ที่ไหน
อยู่นี่ อยู่วังแม่นอนสี่ทุ่มเหนื่อยจัง
น้ำดื่ม UTC แค่เปิด เราดื่ม
ถ้าขวดน้ำหายจะเป็นอย่างนี้
ติดคอ
อย่านะ ฉันเป็นโรคพิษสุนัขบ้า
ขอน้ำหน่อย ขอน้ำเถอะ ไม่ไหวแล้ว
กระเป๋าสตางค์มือถือ iPad และของมีค่าต่างๆ เก็บใส่กระเป๋านะครับน้องๆ แต่ไม่ต้องถึงขนาดนี้ก็ได้
ลุงลังขนาดนี้ไม่หล่นแน่เลย
ด้วยความปรารถนาดีจากพี่ๆเวทีกลาง นะจ๊ะ